โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน เนื่องจากว่าผมใช้เพลงไหนมันก็ติดลิขสิทธิ์หมดเร็ว เดี๋ยวผมจะมาพากย์ให้ดูแล้วกัน ช็อตนี้คือผมซูมไปนะครับ ตอนแรกวอคาเลือดน้อยอยู่แล้วนะครับ แถมด้วยซิปอีกตัวหนึ่งเฮ้ยวอคาอย่างกับโปรเลยเนี่ย ใครเห็นก็ว่าโปร ขนาดผมมาดูทีหลัง เอ้ย ตึงขนาดนี้เลยเหรอ ไว้ใจผมเพื่อนอย่าไปหยอง โอเค ตรงนี้ซิปกับแวนเขา combo มาแต่ไกล เอ้ยใจเย็นพนมใจเย็นพนม สวยละ สวยละ ยีน่าเรา ยีน่าเรา สวยแล้ว เดี๋ยวผมช่วยเพื่อน ซูมไปนัดคมๆไม่ใช่ยีน่าแบทแมนเชื่อเลย ลืมไปอันนี้ไม่ใช่แมตช์แบทแมนแบทแมนนี่หว่า มันมีแมตช์ยีน่าอยู่ครับ ผมมาเก็บตกให้เพื่อนแบบไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ การเก็บตกเนี่ย ตรงนี้ก็ซีเนียลนายไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ เคปเลื่อนเหลือนิดเดียวนายกระตุยเลยเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเพื่อน ใครเห็นช็อตนี้ก็คิดว่าโดนบอลดัมนะครับ ไม่ใช่บอลดัมดิ ไอ้ ลัมเบอร์ โอเค ยิงสดก็ได้ ยิงสดก็ได้ จะสวยปะเนี่ย โอเค เอาสวยเฉยหืม โอเคเพื่อน ยิงสดก็ได้ ยิงธรรมดา ยิงธรรมดา ต้องบอกว่าอย่าซูมเยอะนะครับ เดี๋ยวโดนด่า อุ้ยซันนี่สับทีโคตรแรงเลย นั่นเดี๋ยว combo กัน combo กัน อย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งกลับ combo กัน สวยครับอเลเตอร์มี เอ้า เกิดแข็งไหมอะไม่ทันแล้วพวก ช้าไปหน่อย โอเคมา น่าจะกันได้อยู่มั้ง เอ้าสวยละ โอ้ย โดน damage อะไรเข้าเลยเนี่ย เกือบตุยทั้งสองคนเลยเนี่ย แต่ดีแรงไม่น่าตุยน้องพี่ โอ้ย โอเคสวยสวัสดีครับน้อง นายไม่ flicker มา นายก็รอดแล้ว ต่อด้วยไอฟอร์เรนติโนบางๆแบบนี้สองนัดหายเนี่ยหรือที่ปกติทีนึง ต้องบอก damage เป็นอะไรที่แรงมากเลยนะครับ เพราะว่า โอ้ยซานิดดูดิ มันสับทีหัวหายเลย ซานิดมันโคตรแรง <laughs> อาซูมไปทีเออแล้วกระสุนไปเม็ดนึง แรงนักใช่ไหมอลิเตอร์เนี่ยจับขึ้นเราทำไม ลืมดูลืมดู แกเขาเข้ามาล้วงเราเลย เฮ้ยจังหวะนี้มูลาดเลย support กันหน่อย first blood ไปเลย อย่าไปหยองต่อด้วยมูลาดอีกทีนึง มูลาดมูลาด ใครเวลสี่แล้วแต่ไม่มี ulti ก็ไม่เป็นไร นิดเดียวนิดเดียว สวยกว่านี้ครับน้อง อยู่ในพุ่มก็ไม่รอด นามิโยกอันนี้แตกกลางอากาศเลย ดูดิแตกกลางอากาศเลยไม่ใช่ละ <laughs> เป็นคนแน่นอนเออ stun แบบนี้คือสวยๆเลยครับสูตรไม่พลาดแน่นอนถ้าสมมติเป้านิ่งเนี่ย แต่บางครั้งเป้านิ่งอย่างเช่นยอนก็ซูมไม่โดนเฉยโอเคสวย เออ อย่าให้รู้นะว่าเออโมเลนถึกนะใช่ไหม เห็นว่าได้สิบสอง stack นี่ถึกมากเลย การซูมคือคำนวณอย่างเป๊ะแน่นอนนะครับ เออ เออ โคตรแรงซาต้าแบบนี้แตกกลางอากาศแน่นอน บินไม่ขึ้นแน่นอน เออ ยัดหน้าเข้าไปให้โคตรแรงอลิเตอร์บอกเลยว่าช็อตนี้ซูมโคตรแม่น ใครเห็นก็ว่าโปรล็อกตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อลิเตอร์ โอเคสวยช็อตนี้ถ้าซูมไม่โดนอลิเตอร์คือไม่ได้ kill แล้วนะ มันเหลือโอเคอลิเตอร์บอกทำไมไม่บังเลยฟอร์เรน บอกเลยว่าผมเก็บตกให้เพื่อนไม่พลาดแน่นอนเอ้ยบังเพื่อนยังไงก็บังไม่ได้หรอกเนื่องจากว่าผมแม่นเกินฟอร์เฮเตะช็อตนี้เหรอเฮเตะ ต้นเกมมาดิไม่ต้องกลัวถ้าเอลสูแม่นๆไม่ต้องกลัวนะครับเอลสูชนะทุกตัวอยู่แล้วต้นเกมเนี่ยเออ บอกแล้วโคตรแรงโอเคแบบมืดก็ยังยิงโดนให้ไงช็อตนี้เนี่ยช็อตลัด dark พอดีเลยลัด dark ได้เออเก็บให้เพื่อนได้อีกเออไม่ต้องโหดหรอกไฮเตะก็ยิงสวนได้เลยนะครับเนื่องจากว่าหลังเกมแล้วเอลสูมันแรงอยู่แล้วพอรอซูมอัดหน้าไปเลยโคตรแรงบอกก่อน อัดหน้าเข้าไปเลยนะครับโอ้โหแบบมืดก็ยิงโดนนะเอลสูเหมือนกันเออเอลสูตึงกว่าไม่อยากจะโม้เอ้ยไม่ใช่โม้อยู่ <laughs> เออเพื่อนผมช่วยปิด damage ให้เคสวย จะโดนไหมนอจะลัด dark แต่ไม่เอาดีกว่า มันรีแล้วอ่ะผมกะจะลัด dark ไงก็เลยซูมมั่วไป อืมเอลสูเอลสูเหมือนกันอย่าไปหยองโชว์เทพ เอ้ยเอ้ยต้นเกมก็เราเล่น offlane ได้นะเอลสูบอกเลย เอลสู offlane โคตรตึง อันนี้คือตรงนี้ผม ช็อตเนี้ยเกือบจะหล่อแล้วไม่หล่อยีน่าเขารู้มากนี่ไม่โดน <laughs> เออ flicker ไปเลยแล้วผมไม่ต้องพูดนะครับตายแน่นอนเมื่อกี้เนี่ย โอเค ตีออกมาก่อนไอ้นี่บันนี่ ulti แรงเกินเก็บตกให้เพื่อนเมื่อกี้ในค่า support แล้วใช่ไหมเอา support กลับคืนแล้วกัน อันนี้ก็แบบมืดก็ยังยิงโดนอ่ะ เทียวถ้าซูมไม่โดนนี่ตายแน่นอนลอดช่องสำหรับกองแกง <laughs> ยิงกันตั้งหลายคนโดนเทียวได้ไงมันก็ร้องอย่างนี้แน่นอน โอเคกับตัวแรกฟอเรนติโน่บังยังไงก็โดนอยู่ดี ความแรงแบบดุดันฟอเรนติโน่ สวยทีทีนึงโอเคกลับเร็วกลับเร็ว อ่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว flicker โอ้ฟิกฟิกฟิกเอาติดหินอีกติดหินอีกสวยละ ใครจะไปรู้ว่าติดหินขนาดนี้ไม่ถึงอ่ะ โอเคเดี๋ยวถ้าเขายังไม่กลับตัวแน่นอนนะครับการซูมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เออ ก็แรงบอกเลย โอ้ยนายกล้าวัดเหรอนายกล้าเป็นเป้านิ่งงั้นเหรอ <laughs> เป้านิ่งเอ้ยเที่ยวเที่ยวเซผมลดกรอบขาวให้แล้วโอเคผมเป็นตัวเปิดก็เป็นตัวปิดด้วยเหมือนกัน เออซูมไปอันนี้คือเราเคลียร์ creep ไม่ทันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยซูมให้ทีมตรงข้ามเขาถอยไปนะครับ ถอยไปได้แล้วเลือดจะตุยแล้วไม่มี mana ด้วย โอเคพวกผมก็เคลียร์ creep แบบสะดวกหน่อยฟอร์เรนก็ เดี๋ยวผมจะเอลสูซิกแซกให้ดูนะครับ เอลสูซิกแซก กัดไปอีกทีนึงสวยผมมี flicker นะบอกเลย ไม่ได้ kill ด้วยฟอร์เรนติโน่นายมาโยนทำไมเนี่ยอืม นายไม่ได้มาโยนหรอกแต่เราอะตึงเกินอุ้ยชิบละ ยีน่าอย่างนี้ผมซูมไปได้นัดนึงโอ้ยพันแปดเองเหรอไม่ค่อยแรงเลย ช็อตนี้ต้องโดนอ้าวไม่โดนเสียใจด้วย โอเคล้างแค้นให้เพื่อนได้ละถ้าเมื่อกี้ซูมโดนเพื่อนคงไม่ตาย <laughs> โอเคเก็บตกให้เพื่อนอีกทีนึงแม่งดับแดงมาแล้วสายตีเป็นอะไรที่แรงมากช็อตนี้ถือว่าผมตัดสินใจถูกแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทั้งที่ผมท้อใครๆเห็นก็ต้องท้อช็อตนี้คือยังไงก็แพ้ผม ซูมฟอร์เรนเพื่อเอาไฮไลท์ก่อนเอ้ยไม่ปล่อยให้นายรอดหรอกเคสรุปสวยรอดโอเคแล้วเจก็โดนป้อมตีตายแล้วเหลือบอนนี่ตัวเดียวแล้วเขาก็ตีบ้านตีบ้านไม่ได้ แล้วสรุปคาเฟนี่จะเกิดทันไหมคาเฟนี่ ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เคสวยคาเฟนี่เกิดมาแล้วเขาสามารถเคลียร์ creep ได้นะครับดูจากทรงแล้วบอนนี่เขาไม่มี damage ตีบ้านแทงยายาโอ้ชิบหายแล้วแทงตีตายเลยช่วงนี้ไม่เป็นไรมีลูกโป่งเราเกิดแล้วนะครับ อืมกันบ้านได้เชื้อเลย แต่อะไรก็เคลียร์จะอันนั้นแหละ เอลสู่สู้ชีวิตจัดเลย <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่ชนะนะครับเพราะแบบสู้ชีวิตมากเลยมันนานแล้ว โอเคไปตีตีตี เอ้ยเราลงทุนทุกอย่างนะครับเพื่อนนั้นนี้โอเคสวัสดีครับน้อง